สวัสดีนะคะก็คือ เอ่อ แม่อยากจะบอกว่า กราบขอบพระคุณทุกการติดตาม ในทุกๆวัน เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี พลังเงียบ ทุกท่านนะคะขอบคุณ ที่มาชมไลฟ์สดให้แม่หญิง ในในทุกทุกคลิปแม่ขอบพระคุณมากๆค่ะ และก็ แม่หญิงก็รู้ว่า การเริ่มต้นใหม่ มันมันยากละมันมันยาก เออว่าเราจะไปในทิศทางไหนแบบนี้ค่ะ แต่ว่าแม่ก็เชื่อว่า จะมีอะไรที่สนุกเข้ามาละในการดำเนินรายการของแม่หญิงแม่หญิงก็ จะพยายามสรรหาสิ่งที่ดีที่สุด และตอบโจทย์ที่สำหรับพวกคุณ แต่ส่วนน้องนางฟ้าก็ยังอยู่เหมือนเดิม แต่แม่ก็จะหาอะไรมาเสริมให้พวกคุณได้สนุกสนานกัน แต่ว่าขอเวลาสักหน่อยหนึ่งนะลูกนะแล้วก็ ทุกครั้งที่แม่ทำคลิปมันก็จะเสียงเบาแม่ก็ไม่อยากจะพูดเสียงดังมาก อันเพราะว่ามันดึกแล้วเลยค่ะ <laughs> แต่ว่าถึงมันไม่ดึกแม่บางทีแม่ก็พูดเสียงเบานะ มันลืมตัวเวลาทำคลิปอ่ะมันเสียงเบา แม่ก็ขอบคุณลูกชาโบโต้ ลูกแพมสาริกา ซี เอส ซี สุยศักดิ์ ลูกอัน ลูกโดนัท คาราเมล ลูกอ้อม ครูบ้านนอกไม่มาหาแม่หลายวันแล้ว ลูกสมเกียรติ ใครอีก ซัดดำ หัวลานลืนคู่ นึกไม่ออกนะคะ อันนี้แม่ก็ขอบคุณลูกมากๆแล้วก็ เอ่อ เหมือนที่แม่พูด ถ้าเราไม่รักไม่ศรัทธาเราก็ ไม่มาดูไม่มาสนับสนุนหรอก ทีนี้เหมือน เหมือน ที่เขาพูดอะทำไมเขาจึงกล้าท้าทายเรา เพราะเขารู้ว่าเราตัดน้องไม่ได้ เออ มันก็ต้องในเมื่อเราตัดไม่ได้เราก็ต้องเชียร์ต่อ แต่นั่นแหละเราก็ต้องไปไปมองหาคนอื่นด้วย อืมแต่สิ่งที่แม่คิดแม่ว่าจะไปเชียร์หมอปลา เออไปไปช่วยหมอปลาเพราะว่าหมอปลาก็ เอ่อ ช่วยเหลือคนเยอะเนาะอืม และแม่ชอบ ไลฟ์สไตล์การ พูดเรื่องข้อกฎหมายหรือการที่เอ่อ เขาเรียกอะไร จับคำพูด ของคุณทนายไพศาล อ่า ทนายไพศาลเนาะแม่พูดถูกไหมวะ อ่า ที่ที่ดำเนินรายการกับหมอปลา นะคะแม่หญิงอ่ะเคยไปบ้านหมอปลาแล้ว แต่แม่ยังไม่เคยเจอตัวจริงเพราะวันที่แม่หญิงไปหมอปลาเข้ามาบันทึกเทปโทรทัศน์ที่ Workpoint อ่า ตอนนั้นอ่ะก็เลยไม่เจอแต่ไปไปเจอไปหา ไปหาเอกขี้คุงไปหาพระไสยไอ้พระศรี อืมตอนนั้นพระศรีเขาก็ ควบคุมตัวเองไม่อยู่ อืม เขาออกมาคือเขาก็ด่าเลยนะ มาทำไม <laughs> พระศรีพระศรี มาทำไม มาหาใคร คือเขาควบคุมตัวเองไม่อยู่ เออวันนั้นที่แม่ไป แล้วก็ อาชีเสียงอาชีเสียงโหล่ อืมอาชี อาชีนี่ก็น่าเอ็นดูแต่อาชีตายแล้ว อืมอาชีเขาตาย ที่ อาชีนี่คือเขา ตรงนั้นเอ่ออะไรนะถ้าใครจำได้ที่ที่เขาบุกบุกทลายอะไร แล้วก็เอาเด็กกลุ่มนี้มาอยู่ที่ว่าบ้านหมอปลาหนึ่งในนั้นก็คืออาชี เนาะอ่าเราเรียกชื่อจริงนางว่าอะไรจำไม่ได้นะ นั่นคือแกตายแล้ว แกจะแบบว่า เออคือคือเขาพูดเหมือนพระเอกหนังนะ คือแกเคยเป็นนักพากย์ นักพากย์แบบหนังกลางแปลงน่ะนะอดีตนะเออทีนี้แกเล่นยาไง พอแกเล่นยาแกก็เลยแบบว่า แกเลยเพี้ยน อืมแกเลยเพี้ยน แกก็เลยถูกจับไปอยู่ในในตรงนั้นแหละที่ว่าถูกขังอ่ะอืม ถูกขังรวมกันน่ะ เขาเรียกว่าเป็นอะไรวะตอนนั้น แล้วก็กลุ่มหมอปลาก็ไปช่วยออกมา แกก็แบบมีตัวตนมีบทบาทในในในบ้านหมอปลาคือเวลาใครไปสัมภาษณ์แกแกจะขอตังค์ยี่สิบ อืมแกจะพูดเป็นหลักเป็นการ อ่าอาชีเนี่ย แล้วก็ อยู่มาวันหนึ่ง แกตาย อ แกตายก็คือแกนอนแบบ นอนแล้วตายไปเลยไหม อืม ตอนนั้นอะที่ที่บ้านหมอปลานั่นแหละ แกนอนแล้วแกก็คือคือแกตายไปเลย ทำไมแม่จึงรู้เพราะว่า แม่คุยกับพ่อบ้านเปียกพ่อบ้านเปียกน่ารักมาก อืม แล้วก็ เออ เขานอนอยู่กับพ่อบ้านเปียกอะล่ะ ตอนนั้นอะพอพ่อบ้านเปียกตื่นขึ้นมาอาชีไปแล้ว แล้วแกก็นอนยิ้มนะ เออภาพที่แกตายแล้วมีอยู่วันหนึ่งแม่เปิดดวงพ่อบ้านเปียกเนี่ย แล้วก็วิดีโอคอลเนาะ มันเห็น มีผู้ชายคนหนึ่ง นั่งอยู่ซ้ายมือและแม่บอกว่า ใส่เสื้อสีนี้ ลักษณะแบบเนี้ย เขาบอกว่า อาชี เออ คือวิญญาณเขายังอยู่ตรงนั้นเพราะเขาเสียชีวิตที่นั่นไงลูก อืม แล้วก็ มีหลายคนที่ที่จบชีวิต ตรงนั้น แล้วก็ญาติพี่น้องบางคนเขาก็ไม่สนใจ อืมทีนี้แม่ว่าถ้าเราไป ช่วยคือหมอปลาแกไม่รับบริจาค นี่คือความ เป็นลูกผู้ชายที่ที่น่าชื่นชม ทั้งที่แกก็แบบ เลี้ยงคนน่ะ เออแกจะรับบริจาคก็ไม่แปลกนะ แต่หมอปลาไม่รับบริจาค แต่ถ้าช่วยซื้อ ปลาร้า ช่วยซื้อกาแฟ ผลิตภัณฑ์ สินค้าที่เขาขายอ่ะ เขาเอาแต่อยู่ๆบริจาคให้หมอปลาไม่เอานะจ๊ะ อืม แม่เคยจะบริจาคอยู่แกไม่เอา คุณปัดเนี่ยเป็นเลขา คุณปัดเขาจะพูดเลยว่า หมอปลาเขาไม่เอาเงินบริจาค แต่ถ้าซื้อสินค้าสงสารเขาก็ซื้อสินค้าไป เออแม่ก็ซื้อตอนนั้นแม่ก็ซื้อปลาร้ามาทีก็สองลัง ก็ไม่ได้ซื้อเยอะไม่เหมือนอุดหนุนฝั่งทางนี้ฝั่งนี้จะช่วยเยอะกว่าแต่ฝั่งหมอปลาช่วยน้อยมาก แต่ต่อไปนี้แม่น่าจะช่วยหมอปลาล่ะ อืม คือน้ำปูปลาร้าก็อร่อยของหมอปลา อร่อยเพราะมันเป็นสูตร คือคนที่มาดูแลการผลิต เนี่ยเป็นคนอุดร เออซึ่งเขาก็เคยเอ่อ ทำเกี่ยวกับปลาร้ามาทำให้มันการปรุงปลาร้ามันลงตัวมันก็แซ่บเดี๋ยวพี่น้อง เออสรุปว่ากูพูดไปเรื่องอะไรวะเนี่ย อืม นะคะก็ที่แม่เกินเกินไว้เนาะเราก็จะไปดู หมอปลาด้วย อ่าดูหมอปลานี่ก็อาจจะสนับสนุน ปลาร้าเขา แล้วก็ ส่วนลูกเพชรกับลูกพลอยก็เดี๋ยวเข้าไปดูว่ามีอะไรในแต่ละวันที่น่ารักน่ารัก อืม แล้วก็ ส่วน ลูกอาอาย วันที่ยี่สิบเอ็ดเราก็อย่าลืมไปสนับสนุน โปรโมทหรือกดไลค์ subscribe ให้ลูกอาอายด้วย นะคะแล้วก็ส่วนลูกยูกิ ค่อยไปตามหาว่าช่วงนี้ยูกิมีผลงานอะไร ส่วนคุณลำไยแม่ก็ยังเป็น เอฟ ซี เขาเราก็ค่อยไปดูว่าแต่ละคนมีอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจแต่ณวันนี้ข่าวที่ดังที่สุดตอนนี้ก็คือเชื่อมจิต อ่า เชื่อมจิต เดี๋ยวที่เหลือ ค่อยว่ากันเอาเป็นว่าค่ำคืนนี้แม่ขอขอบคุณทุกการติดตามมากๆค่ะ แม่ก็ไปดูยอดติดตามแม่ก็เพิ่มทุกวันทุกวันอันนี้แม่ก็คุณหลายๆเด้อนะคะแล้วก็ยอดคนเข้ามาชมด้วยนะคะวันนี้แม่ได้ไลฟ์แค่สองช่วงเองอืมถ้าไลฟ์กลางวันก็จะมีคนดูอยู่ แต่ตอนเช้าคนยังไม่ตื่นไงและแม่ก็ไลฟ์แค่ครึ่งชั่วโมงเอง อแม่ไลฟ์ครึ่งชั่วโมง คนดู แปดพันนี่ก็ถือว่าเยอะนะ อ่าไม่ธรรมดา เพราะแม่ไลฟ์ไม่ถึงชั่วโมงเมื่อเช้าอ่ะอันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอให้รวยๆเฮงๆนะคะทุกคนที่ กดติดตามสับตะไคร้ช่องพี่หญิงพารวยขอให้พวกคุณมีอยู่มีกินมีอยู่มีกินคือแม่หญิงเด้ออย่าเจ็บอย่าจนนะคะก็งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้ขอให้พวกเราทุกคน มีโชคมีลาภ รางวัลที่หนึ่งสองสามสี่เราต้องคว้ามาให้ได้ทุกคน บนโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ แม่เชื่อมั่นในพลังแห่งจักรวาลเขาจะดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างมาให้เรา ความสำเร็จ จงเขาเรียกว่าจงมีสติในการอธิษฐาน เออเราอยากได้เราก็ขอไปเลย มันต้องได้สิ เอออีดี สวัสดีจ้ะ